แกงแก้วตา
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน นี่มื้อนี้เราได้
มือบุญแล้วทุกคน
ซีนโง่มาทุกคนเออมือบุญมื้อนี้เขาล้มโง่เนาะเขาแบบเอ็ดโง่แบบลุ่มผิดเลยวะ
โอ้โห
<laughs> นี่เขาก็ได้ซีนมาเดี๋ยวสิมาให้กินกินข้าวเช้าเลยทุกคนถ้าได้กินข้าวพี่เดียวมาก่อนอันบอเถอะมา
นี่ยอแย
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
พูดสี่แสนทุกคนแต่นี่กับปันเดียวกับเขาเนาะนี่ได้
เสือดำมาตูดชีสล่ะ นี่อันนี้คือตับ
กูดังหอมเท่าได้
เออบอกกูมา
ซอยจุบอกว่า
เอโลไม่อยากกินดิบแล้ว
ขอเจ็บท้องมากเลยค่ะ
ทำดำ
ล้างเลยค่ะ
เอาน้ำ
เอาได้
เล่นทำไม
มาค่ะ เอาน้ำ
ซับมันเลยเกมรุ่นเริ่มมันเบีย
เป็นรุ่นกี่
อืม แน่โผลมันโผลมันนั่นไปเอาโผลมันไปมันไป เอาโผลมันเลย
มันเป็นเลยจ้ะ
กูแล้วเราเจ็บ
มันโผลมันเขี้ยนอ่อนมันน่ะ
ขี้ควายอันนี้
อยู่หาน
อยู่หานอยู่หันโคนไป
เพล่ะ
เออเพมัน มันโคนเด้อมันโคหานนั่นเด้อ เป็นนั่นละ อยู่ตรงยางนั่น
งามดีเนาะ
ตัวนี้คือผิวจับมัน
ชีสงามทุกคน
สองโตร่มเดียวบ่สิ
ชื่อฮานบ่เป็น เรื่องอยู่ผัดมีแล้วเอาบ่
บ่มันเป็นคือ
เพิ่มบ่นะ
อหย่างบ่แม่นหัวใจเออแม่นแล้วเนาะ
หัวใจ
คือได้แบบนี้วะ ถ้าเลยพอคันซื้ออ่ะเนี่ยสองแสนบ่
สอง
แต่ต้องรถสองแสนอันนี้สอง
สองร้อย
หนังมันนี่เราไม่ชอบเลย คือหน้าเป็นกับคนอื่นด้วยเดี๋ยวนี้เราแม่พยายามเคยมี ปอดมันคือได้น้อยก็ได้
น้ำปลา
อย่าทิ่มไปไกลทิ่มเดี๋ยวนี้
บอกตัวพิษแล้วกูแน่ว่าจะเอาพูดตัวนั้นมาจับพระอิตานะ
ไม่น้ำปลาจริง
บอกน้ำปลาหมด
มีแต่แม็กกี้
มีดหามีดถึงมาถึงก่อน
อยู่หัน เกิดอันเดินบอนอนเก่าเส้นค่ะ
อิว
อยากเอาไปซื้อเพื่อน
เอาล้างมีเบิร์ดจะพักให้น้องจะว่ากินกับตังกูดิ
ต้องเสริมนะ
ล้างเอาเมื่อรถเสริมนะกินตำหุ่งไม่แซ่บ
ล้างหมดเลยเออกระเสือถุงไว้กินหมดละ เขาคือมีเอาไปละ
มันอันนั้นเนาะซอยมันมันมีเป็นชิ้นจะเจอแบบ มันชุกแล้ว ซีนแฮมเขาเอิ้นไปเลยว่าซีนซีนแฮม
ชื่อว่าขูดออกที่บ่
ซีนแฮมไฟข้างไฟ อะไรอ่ะไม่รู้
เอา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 หก
พอดีจุ๊บเลยกับตัวนี่ค่ะ
อันเอ็นลาบกันนั่นเด้อถ้าได้ซอยแบบตั้งน้อยๆเลยเด้อ
อืมเนี่ยไม่กินแล้ว
เรียกกินลาบแล้วก็ไปโคเดี๋ยวจะกินได้เลยจ้ะเอาไปจุ่มก็บ่
อืม
จุ่มผัดบีต้องซอย ผัดบีต้องซอยจุ่มกับบีต้องซอย
เรียบร้อย
ชอบแล้วเอาไปโลกแบบนี้นี่
อันเอาหม้อไปค้างโลด หม้อไปค้างแล้วกับ น้ำร้อนแล้วก็ลงไปจุ่มแล้วขึ้นมาซอย
ช่วยลงจุ่มเลย
ไอ้แบบนี้นะมันมีโน่แบบ
ว่าว่าอย่าลงไปนะ
ซีโน่มันอยู่ทางใน แต่เขาซอยเออมันถือน้ำเมื่อไรที่สะ
อีดีบ่อยนะ อีพออีพอจะกินแล้วเหรอจ๊ะ
ที่แรกกูเอ็ดน้อยนึงอยู่นี่
อีพอจะลาบ
เอ็ดน้อยนึง
อีกาโมโชลงไป
แล้วก็เอ็ดลาบอีกน้อยนึง
น้ำอันนี้บ่
อาหารบ่ที่พอซื้อน้ำแล้วบ่
เจอเลยแม่ค้าสู่สิเคอร์ผมหน่อย เพื่อนี้นะเนาะ
ก็ลืม โอ้มา หยัดกันกินซีนแล้วดิ
ต้องไปซัดก็เด้อ
โอ้ยว่าชัดเสียเงินชิ
ลูกก็ยิงปืนนั่งเลยก็ระดับยิงกับปืนนะ
โลสิ
เออ
เออบ่แม่นเนาะค่อยสิเอ็ดลาบหวี ซอยเอ็ดลาบตัวนี้เลย
เอาไปโล
เอา
ซอโลซอ
เอานี่โลนะเอาชื่อตอนก็เพิ่ม เอ็ดลาบ
โลแบบนี้กะ
ลาบมาพีเดียว
จะไปกินเมื่อนาอีบอซีนมา
จุ่งไว้ด้วยเออจุ่งไว้นี่ตับมันคอยตามมา ก็ได้หน่อยก็โดนตับ
แบบนี้ดิ ล้างหรือเปล่านะ เสื้อกระเพาะ
เดี๋ยวอันนี้สิเฮ็ดลาบ
เอาจานเพื่อนนะ
อันนี้บ่ได้บ่
โลกบอกตัวนี้นะเป้งมันจะโลกอยู่ตรงนี้โลกเนาะ
อันนี้ชิ้นสุกอยู่แล้วเขาเอาขึ้น
เออเพลงมันในครัวแล้วป่ะ
โอเคหัวคุยดินี่มอหน่อย
พี่เลือกมันนี้ไป
อัน หูทวาร
นะอันนี้โลเนาะเอ๊ะอันนี้เลยบอกพี่ปัดใช่โลโลโล
ปอดมันเดโลบ่
อืมต้มเลยไม่รู้แล้วต้ม พวกไส้พวกเหลือในต้มเลย
มาซอยซอย
ทอน้ำ ลงโลดอันน้ำมีเพิ่นก็ได้ไส้มันไปเลยนะอันนี้นี้นะเอาลง
อันนั้นเลย
อันนี้นี่มันใช่มัน อันตัวยุไปสร้างมันนะล้างแล้วเอาลงหม้อ เอามืออื่นพวกเขาป่าเออแม่ละมืออื่น มืออื่นตอนเก้าโมง คนเอ็ดโฮงทานร้ายน่ะ
พอแล้วเหรอซอยจูนเท่านี้ละ
อืม
ก็น้อยก็ดอกไม่มีคนเยอะกินเลย ซอยบะตอนนี้ก็ไอ้เยอะๆสักนี้ละ
ยังมีมีคนเยอะ
อีพอกินกันก็
เขาพักเนี่ย
พักมองเทพวกเล่นอะไรก็เล่นเลย
จะมีโบราณ
ก็ฝั่งนี้มันเจ็บแล้ว คือปีเบิ่งก่อน เออ ปีเยอะเดี๋ยวนี้นะ ขากูได้ดำ มักลีโทเอาพานไม่ไหม้รถไปก็ดิ
ที่เหลือเดี๋ยวเท่า
กูเปิดเลย ตกอื่นก็มี อะไรมันไปก็โง่ มันเป็นเห็นเลย
เอาไปย่ำเลยพี่จ๊ะ
ต้มก่อน
เปิดเซฟสางเปิดเซลน้ำมัน โลละพัน ไม่วง เปิดเซฟสางคือโลละพันนั่นเลิกเซฟสาง ตัดขาแขนขาแขนขาแขน เออ ก็ซื้อก็สั่งซื้อแล้ว
ทุกคนเอ็ดเจลพีกินกับอันนี้เนาะกินกับใส่จก
แต่ดำโลดแล้วโลดแล้วก็นอน
ใส่
เอามาจะได้ตรงนี้ เอาตัวต้มเลยนะ
จุดเอาพ่อนะ
ซอยแล้วซอย ใส่มันจะปีหลายนะ ไม่มีใช่ไม่มีเลย
เนี่ยมามามา
อ้าว อืมน้ำจิกออกมาเลย
พอดีซ้ำ
สามๆเลยจ้า
เออว้าวโค้กันประมาณ
กระดูกนี่ไปได้โทษแล้วนะ เห็นเผื่อเห็นมัน
นึกว่ามันมีมี
เจ็บคนเดียวได้ปะ ได้แล้วเนาะ
ต้มไปเอ้ยพอ เลย
ชอบบีบางเหรอฮะชอบบีปิด จิ้มแจ่วก่อน
โอ้ย
ให้
บางโพด
อืม แซ่บอยู่สิลูก
มันโน่
บางคนนั้นเพลงนานาคนนั้น
เชื่อ
เกี่ยวว่าบางบาง บางครึ่ง บางครึ่งหน่อย
เดี๋ยวกินซอยจุทุกคน ผักขี้ลอย
กี่ร้อย
เดี๋ยวเอ็ดแบบนี้ก่อนเราต้องห่ออันนี้ก่อน ห่ออย่างนี้ นี่ใส่ผักอันนี้ลงไปนะคะ
เอาไปแกงวัดมาดู แกงนั่น
แกงกระดูก แกงกระดูก
เห็นเพื่อเห็นมัน
ลูกมัน
นี่เป็นซอสดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ม้วนใส่ผักสลัด
โอ้แกงได้ก็โห
สลัด โอ้ มือมือน้อง มาไม่พักหรอ
นี่
มามาจะหมุนอยู่
อาสวัสดีค่ะแม่แน่
หมูเลย
สอยให้แน่เถอะ
เอามา
เอามาลงมาเลยจ้า ถอยลงไปเพนนี่ ลงวัดลงวาน้องลงไป
ซิมทุกคน <laughs> ซิมอีกจากสามคำสิอิ่มพร้อมคำสำนี้นะ
ตับ แล้วก็ซีนซีนลวกหน่อยหนึ่งนะคะ
อื ม อืม
เอาแห้งละแห้งแห้งมากเลย
เพิ่ม
แห้ง
เพิ่ม กันกันจะให้หลับก่อน โน่แซ่บ
ไปเบิ้งแอวลงวัด มาใส่ก่อน
หอม
เจอเกินเจอก็ได้
ปุ๊กปุ๊กเกินนะ
ง่ายมั้ง
ช่วยล้างหม้อเพนได้ไหม
ปุ๊บปุ๊บสร้าง ดังอีกเถอะ
มา
โอ้อ่านเถอะ มาเลย เจอเจ๊นั่นก็นะบ่งนะ มานะบ่งกินนี่นะยอมลากัน
มาให้หน่อยสิ
มอนเสียงมานะ
ไหน
เอาเลย
เริ่มมองเพนะ นี่จ้า
การนะพี่เนาะ
แม่จุง เสื้ออันนี้นะให้มันสุกหรือจะเจอเราตอนต้ม แม่มีจ้าแม่ไปต้มน้ำเกลือต้ม
อีโห น้ำต้มไหมน้ำไอ้เผินจุเจ้าค้างอยู่ฮันเลยไหมน้ำนะ
นั่นแหละต้มมันไม่ได้
พอดีเลยนะ
เออตอนนี้
คมไหมเนี่ยจะแสบก็ดอก
แม่นว่าบีปอมนั่นเดียววัน น่าไปข้าวกับพัดแม่
มีน้องทอดอุ้ย ช่วยบอก
อืม
การอะไรนะ
เยอะพักไปที่โซล่าเนี่ย
นะยูทูบ
เออแล้วเกลือเกลือ เกลือนี่เนี่ยเนี่ยหลังกระตุกเนี่ย เอาลงสลัดลง
กินข้าวดิ เฮ็ดไปนำกินไปนำ ก็เฮ็ดแล้วอิ่ม
น้อยไม่กินบอกน้ำกินดำเลย
กินละเอาไปกินอยู่หานคือกัน
น้อยไม่บอก
อยู่หามั้งล่ะ
นี่บ้าง
อืม
ทำไหนล่ะ ซอยงามอยู่บ่ซอยนะ
อืม
ต้องเงามงาม เอ็ดลูกกิดก็ได้ว่าซอยบางๆ
กินมันก็กิน
ลูกกิ๊กเอ็ดเบเบ อืมพักคืนไปแล้ว อันนี้ชาโฮยชื่อมาต้มเลย น้ำสด
มาต้ม
น้ำต้ม
นี่อันนี้ชิ้นดิบทุกคน
แล้วน้องทอดกันกินซินดิบตัวเนี่ย
ซิมเบิ้ง เอาอยู่ถ้าไปแล้วสิอิ่ม กินไปหลายคำแล้ว
ลาบ
ผมอำลำ อืม
จาง มันก็ดูดิ
น้ำสดไปทำมาเลย
เราไปตั้งให้มัน
ไปกันมาหุย
ครับ
กำลังเอากำลังเอาอยู่กำลังเอาอยู่จ้า
เชื้อปอดมันก่อน
ก่อนมันลงวัดนี่แหละ
อืมพอแกงกระดูกมันนะ
มาแล้วมันซา
มาเลยทุกคนนี่
หลากหลาย
ซิมจนอิ่มแล้วทุกคนชอบชอบเอ็นแล้วชอบมากินสิ
เขากับ
ก็อิ่มละ
มาน้องดำดำมาห้ามาเลย มามาลังนี่
เริ่มส่งเป็ด งานกินติง
โอ้ โอเคพ่อนั่ง
ไปคอไปโน่
อยากไปเนี่ยมึงทำเออติ้ง
แจ้งติงแป้ง
ครับ
ใส่สั้นเด้อ
แย่มึงผมตินสี่แผ่นสามแผ่น
นั่นผมกินที่ดูใจสั้นเนาะ
อืมพักอะไรห้างบอก แม่มาบิ้ว
เอามา
กองเล่น
มาแม่บิว
เยอะเยอะมันก็เพ่
เยอะตำหู
โลก
กองเพ่เอาตำหุ่ง
มาบีมา
อืมจะบิวเอาพักมาเลยทุกคน มากินเลย
อีแม่บิว
แล้ว
กินได้ป่ะ
แล้ว
ขอบใจขอบใจ
แต่ได้บิว
ดันแรงดันแรง
โอ้ตายว่าเคยกินมัน
นี่คือพักกำพู
เอออันนี้อันนี้
พักกำพูอันนี้เยอะ
ผู้แควมา
พี่ปลากระทองอะไร เมื่อ ความเยอะความใหญ่
อืม
แน่มาก็
เอ้ยความได้เข้าออก
ไม่
ล่มไหม พักกระทองทุกคน
นี่มาเป็น
ถึงมาดำน่ะสิ
พักกระทองแค่คุณมาลาบเลย
เริ่มกินดิบเลยเนาะ
มีกินได้ปะ อืม เนาะ
นี่
กอดขาไปจังไม่เชื่อ
ต้มมาบด
อืม